ข้าพเจ้าอยากจะกลาวว่าข้าพเจ้ามาพูดกับท่านด้วยน้ำตาแต่น้ำตาของข้าพเจ้าเป็นน้ำตาของลูกผู้ชายขอเลือดของความข้างแค้นและการผูกใจเจ็ดไปชั่วชีวิตทั้งชาตินี้และชาติหน้า พี่น้องชาวไทยที่รักในวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องเอาปราสาทพระวิหารกับเืินมาเป็นของชาติไทยให้จงได้สวัสดีไอ้หุน ไอ้ฮุนเซนมหาเตโชขดชสารสมสู่ที่มาจากนรกต้องถือว่าเมืองนี่โชคดีเพราะว่ากูคือนายสนธิลิมทองกุลที่ไม่มีอำนาจถ้ากูมีวันนี้ พระตบ,บองเสียมราสีสุพลกูจะยึดแม่งคืนมาวันพรุ่งนี้กูจะไปยึดเขาพระวิหารกูจะถงองทัพเรือไปยึดกาะกูดและกูจะถามมึงถ้าไม่พอใจกูจะยึดพนมเป็น ต้องถือว่ามึงโชคดีที่มึงยังมีตระกูลชินวัตรบริหารชาติเบืองบ้านเมืองอยู่และมึงยังโชคดีที่กูไม่มีอำนาจอะไรแต่อย่างน้อยมึงทำพิธีเสกคุณไส่ใส่แม่ทัพภาคสองมึงยังเอารูปกูอยู่ข้างๆแม่ทัพภาคสองมึงบอกกูเป็นศัตรูของกัมพูชา พี่น้องครับที่ผมยกมือไหว้ผมไหว้สิบหชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินขอเธอขอเธอขออย่าให้องค์ลงวันนี้2548 20ยสิบปีที่แล้ว ผ่านมาจนถึง2,568เมื่อกี้ผมเดินมาเจอวีระสมความคิดผมบอกวีระน้องรักทำไมมึงกับกูถึงซวยอย่างนี้วะวีระบอกพิธิครั้งสุดท้ายในชีวิตแล้วพี่สนธิ ผมบอกกูวันนี้เจบแปแล้วไม่ครั้งสุดท้ายกูก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ประพันธ์คูณมีได้พูดถึงสิ่งที่ปรากฏในคลิปหลังจากนั้นแล้วไอ้ฮุนเซน ไอ้สมเด็จทุนเซนมหาเตโชคดชสารสมสู่ที่มาจากนรกพรอแม่พี่น้องที่ไม่เข้าใจคำพูดผมนี้ลองกระซิบถามคนข้างๆดิมันแปลว่าอะไรถ้าจะให้แปลตามแถวๆนักเลงบอนไก่เขาเรียกว่าไอ้สมเด็จ คุณเซนมหาเตโชช้างเยสที่มาจากนรกวันนี้ผมเจอเพื่อนเก่าเยอะมากตอนที่ฝนตกผมบอกทีมงานผมไอ้ใหม่บอกให้ใหม่นะถ้าฝนแม่งไม่หยุดนะ มึงไม่ต้องอะไรไห้กูเพราะกูจะยืนท่ามกลางสายฝนเพื่อลำลึกท่านผู้ชมที่เคยประท้วงครั้งแรกกับผมเมื่อปี2 5 6 8 6 9จำได้ไหมเราประท้วงครั้งแรกบนรถบรรทุกแล้วฝนแม่งตกมาเต็มเต็มที่พวกเราเปียกเนื้อเปียกตัวไปหมดคุณเซนมันพูดถึงใน Facebook ของมันสองเรื่อง มันบอกว่าเรื่องนี้มันพูดต่อไปนี้ผมดูแล้วมันจริงแต่บางเรื่องมันไม่จริงเหมือนอย่างประพันธ์คูณมีบอกว่าหุนเซนบอกว่าทักษินเวลาเมาวายแล้วจะพูดจาบช่วงถึงรัชกาลที่เก้ากูไม่เถียงมึงเพราะกูรู้มาน,นานแล้ว กูรู้มาตั้งแต่วันที่ทักษิณไปทำพิธีในวัดพระแก้วจากกาฝีมือการจัดการของวิศณุเครื่องามแล้วในประเทศไทยมีไอ้สนธิลูกเจ็คคนนี้ที่กล้าเอาเรื่องนี้มาตีแผ่เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีอะไรน่าประหลาดใจเรื่องต่อมา มันบอกว่ามันไม่ได้เป็นหนี้ทักษิณแต่ทักษิณเป็นหนี้มันเพราะมันพาทักษิณและน้องสาวทักษิณหนีตลอดจนพวกเสื้อแดงหลายคนที่ต้องไปพำนักอยู่ในพนมเป็นในขเขมรไม่ว่าจะเป็นจักรภพเป็นแขกอริษมันพงเรืองรองให้เงินให้ทองใช้ให้คอนโดอยู่อาศัย ถูกต้องมึงไม่ได้เป็นมึงไม่ได้เป็นหนี้เขาเขาเป็นหนี้พวกมึงแต่พอมึงพูดบอกมึงไม่ได้เป็นหนี้ประเทศไทยไอ้สนตีน2,518ที่มึงรบกับขมิ้นแดงแล้วพวกมึงคนพ่อคนแม่มึงเนี่ยหนีมามาอยู่ที่เขาอีด่างมามาอยู่ที่บ้านหนองจาน พวกมึงทั้งนั้นใครให้เม็ดข้าวมึงแดกถ้าไม่ใช่เลี้ยงดูคนไทยเลี้ยงดูมึงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาศริกิจในรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบันซึ่งตอนนั้นเป็นมงกุดราชกุมารไปเยี่ยมบัวมึงใช่ไหมพระองค์ท่านถึงถามว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงดูผอม สารอาหารไม่เต็มที่ใช่ไหมพระองค์ท่านสั่งให้มีการช่วยเหลือมึงจำไม่ได้เลยเลยไอ้เหี้ย <tip> ท่านผู้ชมครับพ่อแม่พี่น้องครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่าว่าแต่ปิดด่านห้าด่านหด่านถ้าผมมีมอำนาจ ผมจะไม่ครบแม่งเลยไอประเทศลิ้นสองแฉกตั้งแต่เราครบขมรนมาเราเคยมีอะไรที่ดีมัง่งมีแต่เจอมันกลลลนใส่เราโกงเราและผมก็ไม่เข้าใจไอ้คนไทยใจขเขมรนเยอะแยะไปหมด ก็ในเมื่องมึงไม่ยอมรับสาลโลกและมุงส่งเรื่องของไทยไปที่สาลโลกทำเยี่ยอะไรจนวันนี้เราก็ต้องมายอมรับมติสาลโลกเพราะมะติสาลโลกมันโกหกเขาบริหารอยู่บนชะงอ่อนผาขาเบ้แม่อยู่ข้างล่างมันจะเป็นของมันได้ยังไง เพราะฉะนั้นไทยมีความชอบธรรมฝรั่งเศสมันยึดพระนบองเสียมราชศีสวนไปแล้วพอมันตั้งประเทศเขมรประเทศกัมพูชามันทำไมไม่คืนมาให้เราทำไมกระทรวงการต่างประเทศเราไม่ทำหนังสือไปถึงไอ้มาครองไอ้ครองแ่งบ้านนั่นน่ะ ว่าย้อนกลับไปถึงสนธินยาก่าที่มึงยึดของไทยไปแล้วมึงไปตั้งไม,มึงยกให้กรมพมชได้ยังไงมึงต้องคืนมาให้ประเทศไทยเรามีได้ยังไงใครแย่งชิงดินแดนเราไปใครต้องการมาเคลมดินแดนเราเราทำตัวอ่อนแออ่อนปวด รีเปียกได้ยังไงท่านปร้ชมจำได้หรือเปล่าคำพูดที่ว่าอย่าทะเลาะก,กันเลยกอกูดที่ดินนี้มันทับถมกันไปมาไปมาอย่าไปเถียงกันสรุปแล้วแบ่งสม,มทานกันให้ฝรั่งแม่งรับไปแล้วหารสองคนละครึ่งจำได้หรือเปล่า ไอหมาคนไหนเป็นคนพูดอันนี้ผู้ชมต้องรู้นะวันนี้ผมจะเอาเบื้องหลังบางอย่างมาพูดและผมจะให้เวลาที่เหลือให้กับอาจารย์ปานเทพพัวพงพันผมไม่อยากพูดนานเพราะพูดนานแล้วองค์มันลงจริงๆ ที่ติดตามผมมาตลอดรู้ใช่ไหมว่านี่เป็นครั้งแรกใน17ปีที่มาผมมาขึ้นเวทีที่นี่หรือที่ไหนที่ขึ้นอยู่นี่ขึ้นอยู่ในหอประชุมเล็กธรรมศาสตร์แต่วันนี้คือการปราศัยให้มันได้เสียกันเลยทันทีเลย พราะมาขึ้นเวทีแบบนี้ต่อหน้าพ่อแม่พี่น้องมันไม่มีเจ้ามันมีแต่ได้และเสียและกูต้องได้กูต้องไม่เสียฝรั่งมันคุยกับเครมโบเดีย แล้วมันคุยคุยกับตัวเชี่ยในประเทศไทยเชฟรอนมันบอกอย่าทะเลาะกันเลยให้ทั้งไอ้เคลมโบเดียและประเทศไทยไอที่อรยศชาติเซ็นร่วมกันว่าสัมปทานตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าใครเป็นเจ้าของใครทับใครทับใครทับใครเอามาแล้วยกให้คนพ่อคนแม่มัน แล้วแบ่งผลประโยชน์กัน50-50มันให้เงินมัดจำอาไว้แล้วฝ่ายละ100ล้านเหรียญสหรัฐ3,000ล้านบาทมันเป็นอย่างนี้จริงๆท่านผู้ชมท่านพ่อแม่พี่น้องขอโทษทีติดรายการคุยทุกเรื่องอสนธิไม่ใช่ท่านผู้ชมแล้คือพ่อแม่พี่น้องวันนี้ อุ้งอิงนี่แน่นอนที่สุดไม่ต้องพูดอีกรอไปแล้วเธอนี่ยับเยินไปหมดยับเยินยิ่งกว่าเทลวิฟที่อิหร่านไปถล่มจนกระทั่งไม่เหลืออะไรเลยแต่วันนี้เราหยุดสักนิดหนึ่งเรามองให้ลึกลงไปหน่อยปัญหาใหญ่ที่สุดในประเทศเราในขณะนี้ คือระบบการเมืองเมืองไทยถูกไหมถูกวันนี้เราไล่องอิงไปแม่ก็มีตัวเหี้ยมาแทนเพราะว่ามันเป็นระบบเหี้ยเหี้ยพี่น้องทุกคนที่นั่งในนี้ที่เคยไปลงคะแนนเสียงพี่น้องจำได้ไหม ชาชาที่ประใทไยในส,า,า,ยสา,ายตาพี่น้องคือสีวินาทีอยู่ตรงไหนสีวินาทีเอาบัตรมาเอากาหมายเลขพับเสร็จเดินไปที่กล่องแล้วก็หยอดลงไปนับหนึ่งสองสามสี่พี่น้องครับสิทธิของเราไม่มีอีกต่อไปแล้วเรามีสิทธอิอย่างเดียวคือ แม่งหลอกให้เราลงคะแนนเสียงนักการเมืองมันเป็นอย่างนี้ทุกประเทศประเทศไทยเล็วที่สุดผมจะยกตัวอย่างนักการเมืองอันหนึ่งประเทศหนึ่งให้ฟังนักการเมืองคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีแม่งไปเยี่ยมเมืองเมืองหนึ่ง มันเรียกหัวหน้าเมืองมาบอกว่าเมืองท่านขาดอะไรบ้างขาดอยู่สองอย่างบอกอะไรเมืองนี้ไม่มีหมอประจำอยู่มันยกโทรศัพท์แล้วกดแล้วมันก็พูดไปบอกว่าท่านตรีสาสุขผมอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะเมืองนี้ไม่มีหมอส่งมาประจำคนได้ไหม แล้วมันกดทิ้งแล้วมันก็บอกว่าพรุ่งนี้จะมีหมอมาแล้วประจำเขาก็ถามต่อมันเสือกถามต่อเรื่องที่สองคือปัญหาอะไรหัวหน้าเมืองเขาบอกว่าปัญหาคือเมืองนี้แม่งไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มองย้อนหลังไปค่าแรง400บาท จบปัญญาตรีมาเงินเดือน25งหม้าเรื่องโน้เรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะอีอุงอิงคนเดียวก่อนหน้านั้นก็เป็นไปหมดเคยมีอะไรมัง่งไม่มีเพราะมันพูดตอนที่พ่อแม่พี่น้องยังไม่ได้หยอดบัตรเพราะหยอดบัตรแล้วแม่จะมีข้ออ้างมาตลอดเวลาผมก็เจะพูดเรื่องใหญ่ พี่น้องทุกคนในที่นี้ทุกคนแม่งเดือดร้อนเหมือนกันหมดอยา่าโกหกตัวเองวันนี้คนไทยแม่งเป็นหนี้แบงทั่วประเทศเลยใช่ไหมตอนที่เขากำลังฟ้องล้มละลายคนที่ติดหนี้แบงค์แล้วไม่มีเงินจ่ายอีกไม่กี่ปีก็จะมีคนล้มละลายแม่งเกินครึ่งประเทศ แล้วมันก็จะยึดทรัพ์พวกเราไปทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากความเหี้ยของแบงค์คิดดอกเบี้ยยุบคิดดอกเบี้ยยับคิดค่าทำรรเยียมโน่นค่าทำรรเยียมนี่ทําให้พวกเราชิบหายแล้วมันจะรวมหนี้สินทั้งหมดนี้ที่เป็นหนี้เสียแล้วมันจะให้รัฐบาลซื้อมาจากธนาคารต่างๆที่เป็นหนี้เสีย แล้วมันก็มีไอ้คนรวยทั้งหลายไอ้ตระกูลส้นตีนหลายตระกูลเข้าไปใช้อำนาจในการเมืองเพื่อซื้อนี่เสียมูลค่าหนึ่งบาทแม่งซื้อมาสิบบาทแล้วแม่ก็ตามเก็บพ่อแม่พี่น้องอีกนี่คือความจริงพ่อแม่พี่น้องไม่รู้หรอกไอ้ความเหี้ยนี่มันกำลังคืบคลานมาถึงเรา เพราะระบบการเมืองแบบนี้มันเอื้อประโยชน์เอื้ออํานวยให้คนรวยหรือคนที่มีเส้นสายทางการเมืองแม่งรวยเอารวยเอาบนความพิหน้าฉิบหายของทุกหน้าทุกตาที่อยู่ในที่นี้ที่ผมเห็นหน้าที่อยู่ข้างบนนี้ด้วยที่อยู่รอบๆนี่คือประชาธิปไตยเหรอ ถ้าแม่งเป็นประชาธิปไตยและประชาชนทั่วประเทศแม่งต้องล้มละลายเพราะไอ้แบงค์ส้นตีนพวกเหี้ยนี้โดยที่มันไม่จำกัดหรือป้องกันเอาไว้เราจะมีแม่งไปทำเหี้ยอะไรประชาธิปไตยมีไปทำไมหลายคนสื่อมวลชนหลายคนบอกว่าคุณสนที่ คุณกำลังยุ่้ทหารเข้ามาปฏิวัติใช่ไหมไม่ใช่ทหารแม่จะปฏิวัติแม่ไม่เคยบอกผมจะทำเมื่อไหร่ก็ทำไปถ้าเห็นว่าวิกฤตมันเกิดขึ้นแล้วการเมืองมันแก้ไม่ได้ซึ่งการเมืองมันแก้ไม่ได้เขาจะปุบปับปุบป,บปับก็เรื่องเขาแต่ขอเรื่องเดียว ไหนๆจะทำแบบนั้นถ้าจะทำกันสาธุขออย่าเอาพลองค์พลเอกมาบริหารชาติบ้านเมืองอีกให้ประชาชนพวกเราเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาประเทศชาติถูกไหมดกทำความเข้าใจก่อนนะฮะผมไม่ได้ยุให้ฐานปฏิวัติ เพราะฉะนั้นแล้วตกลงเจจะพูดหรือผมจะพูดแล้วเราเคยคิดไหมเราเคยคิดกันบ้างหรือเปล่าว่าไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสน มันเกิดขึ้นไม่ได้ยังไงและมันเกิดขึ้นยังไงในเมื่อทหารยืนยันใช้พื้นที่อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมืนถ้าทหารเขาใช้หนึ่งต่อห้าหมืนไอ้นักการเมืองไอ้กระทรวงการต่างประเทศมือไม่ใช้หนึ่งต่อสองแสนได้ไงไอเ้เขมรมันตกลงกันเรื่องที่ดินแบ่งปันพรมแดนกับเวียดนาม ถ้าผู้ชมรู้ไหมมันใช้หนึ่งต่อห้าหมืนแล้วทําไมโคตรพะโครแม่งมาใช้หนึ่งต่อสองแสนเราแล้วทําไมไทยเราต้องมายอมใช้ตามมันเรามีคนทรยศไม่ใช่อุ้งอิงเท่านั้นที่ทรยศต่อชาติบ้านเมืองข้าราชการในกระทรวงตา่างๆไอ้และอีที่ยังยืนยันต้องใช้สองห้า หนึ่งต่อสองแสนและถ้ามึงก็รู้ว่า m o ็มโอยูสองเป็นเอ็มที่จะทำให้เราเสียดินแดนแล้วไอ้เยสแม่มึงทำไมมึงถึงไม่เลิกทำไมมึงไม่เลิกไอ้เซสแม่ มึงยังไม่ยอมเลยมึงอ้างโดน,นอ้างนี้อ้างชิบหายไบบวัวหมดเลยพี่น้องครับเมื่อเรามีคนที่เป็นทรยศเป็นไส้ศึกเราแบบนี้เรามีความคิดของคนที่จะหนวนหยวนกับขเมรไปเรามีคนที่ได้ผลประโยชน์จากไอ้คุณเซน สมเด็จขุนเซนมหาเตโชช้างเยสที่มาจากนรกไอ้หุนเซนมึงหยุดพูดได้แล้วมึงชุมนุมชาวกัมพูชามึงไปทั้งระดมเอาเงินจ่ายเป็นลายหัวเท่าที่กูนับดูมีหมื่นกว่าคนนี่ของกูนี่ เป็นแซมเปิลเล็กๆในกรุงเทพตำรวจบอกว่ามีคนมาประมาณสามหมื่นคนถ้าเป็นภูมิชาการตำรวจคนเก่าๆคนเก่าๆนะผมต้องคูณสี่แต่คนนี้ถือว่าใช้ได้ซื่อตรงเอาคูณสองก็พอ พราะฉะนั้นแล้วประชาชนที่มาทั้งหมดรวมไปเสร็จแล้วต้องมีหกหมืถึงเจ0 0 0มื่นคน<ช><ด>พ่อพี่น้องครับผมเป็นนักประวัติศาสตร์ผมจำได้ผมเคยพูดกับลูกหลานผมบอกว่าถ้าเราไม่จำประวัติศาสตร์ เราจะต้องถูกถูกซ้ำรอยประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งผมจะบอกให้ทราบผมไม่เคยคิด20ปีที่แล้วผมขึ้นมาบนเวทีผมพูดกับพี่น้องประชาชนเพื่อไล่ทักษินมาถึงวันนี้20ปีให้หลัง จะเป็นความซวยของชีวิตผมก็ไม่รู้มาถึงยุคที่ผมต้องมาไล่ลูกสาวมันพอไปพีร้องครับถามว่าการชุมนุมครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าไม่ใช่ถ้าจำเป็นในอนาคต เป็นคำถามของคนแก่อายุ78จะถามกับพ่อแม่พี่น้องว่าถ้ามีความจำเป็นในอนาคตที่เราต้องลงถนนแล้วเปลี่ยนแปลงชาติบ้านเมืองน,นี้เอากับผมไหมเอาไมมเอาเอาไมมเอา